ก็การฝันก็เป็นปฏิกิริยาระหว่างสภาวะจิตใจกับการทำงานของสมอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะฝันดี มันก็ต้องเริ่มจากทัศนคติที่ดีก่อนในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็การมองโลก หลายๆครั้งนะครับ คนเราเจอเหตุการณ์ที่มันสะเทือนกับใจและเป็นด้านลบนะเป็นเนกาทีฟเนี่ยก็สามารถเก็บเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไปฝันตอนกลางคืนได้ เพราะฉะนั้นก่อนนอนพระอาจารย์แนะนำนะครับ ต้องฝึกสมาธิก่อนทำใจของเราให้ว่างๆแล้วก็คิดบวกต่อการใช้ชีวิต นึกถึงแต่เรื่องราวดีๆครับ ภาพนิมิตที่เกิดขึ้นในฝันก็จะช่วยทำให้การฝันของเรานั้นนอนหลับง่ายขึ้น หรือบางทีไม่ฝันเลยจะเป็นประโยชน์มากที่สุดกับทั้งภาวะใจแล้วก็สภาพร่างกายของคุณโยมเองนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนนอนเคลียร์ใจให้ว่างฝึกสมาธิก่อนและแผ่เมตตาทำแบบนี้บ่อยๆ เดี๋ยวนอนหลับฝันดีแน่นอนครับเจริญพร
ถ้าคุณโยมมีข้อสงสัยหรืออยากทราบเกี่ยวกับอะไรก็ตาม สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับ ทาง QC ความคิดผ่าน TikTok YouTube Facebook Instagram และ Twitter อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ไลค์แชร์ให้หลวงพี่ด้วย เจริญพรครับ